ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางเลขานุการกรมราชทัณฑ์นะครับก็ยืนยันนะครับว่าในเรื่องของการเตรียมพร้อมสถานที่ในเรือนจำเนี่ยอันนี้ก็ต้องดำเนินต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะครับผู้สื่อข่าวช่องสามได้รับการยืนยันจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับบอกว่าไม่ว่าวันที่สิบสิงหาคมคุณทักษิณจะเดินทางกลับไทยหรือไม่ทางตำรวจก็ยังคงยึดตามแผนและมาตรการที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับซึ่งตำรวจนั้นได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและยืนยันบอกว่ามีความพร้อมโดยจะมุ่งเน้นเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นหลักขณะที่ดรวริศราสิริสุทธิเดชานะครับเลขานุการกรมราชทัณฑ์ก็เปิดเผยบอกว่าหากกรณีคุณทักษิณถูกควบคุมตัวมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็จะต้องเข้ารับการกักโรคตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จนครบสิบวัน เมื่อมีการจัดลำดับชั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางแล้วญาติและทนายความของคุณทักษิณสามารถติดต่อเข้าเยี่ยมได้ตามขั้นตอนส่วนวันนั้นคุณทักษิณจะอยู่ในแดนขังใดไม่สามารถยืนยันได้เนื่องจากยังไม่ได้รับหมายศาลที่จะแจ้งมาแต่ว่าตามขั้นตอนแล้วเมื่อรับตัวเข้าเรือนจำก็จะคัดกรองและทำทะเบียนประวัติผู้ต้องขังนะครับแต่หากพบว่ามีโรคประจำตัวแพทย์ก็จะวินิจฉัยและประเมินสุขภาพเพื่อคัดกรองว่าจะต้องเข้าไปรักษาตัวภายในหอผู้ป่วยโรคใดหรือเข้ารับการรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์กันแน่ ยืนยันบอกว่าแดนพยาบาลของเรือนจำไม่มีแอร์ มีเพียงพัดลมเท่านั้นนะครับ และทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ไม่มีแอร์โดยห้องผู้ป่วยจะมีเตียงเรียงรายกันและเป็นห้องพัดลมส่วนกรณีที่ผู้ต้องขังป่วยเป็นวัณโรคก็จะมีหอผู้ป่วยแยกต่างหากเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อ ส่วนกรณีที่มีการพูดถึงเรื่องของห้องพิเศษนะฮะหรือว่าห้องเดี่ยวซึ่งเป็นห้องแอร์ซึ่งมีอยู่ในเรือนจำอันนี้ขอชี้แจงบอกว่าห้องดังกล่าวนั้นมีจริงโดยเป็นห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็เอ๊ะบอกว่าเข้าไปเนี่ยจะมีแอร์ไหมจะดูแลดีขนาดไหน
ค่ะ
โดยผู้ต้องขังเด็ดขาดรายใดที่ราชทัณฑ์พิจารณาเห็นเหมาะสมว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในการรับหน้าที่ช่วยสอนหนังสือหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของงานเอกสารจึงจะได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษาและเข้ามาทำงานในห้องดังกล่าวในช่วงกลางวัน ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีผู้ต้องขังรายใดใช้ห้องดังกล่าวเพื่อนอนหลับพักผ่อนเอาง่ายๆก็คือที่บอกว่าจะมีห้องแอร์สำหรับนอนรับรองนั้นไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีนะฮะนี่ทางราชทัณฑ์ได้ชี้แจงมา
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเตรียมแผนแล้วก็มาตรการเอาไว้ให้พร้อมนะคะ แต่ว่าจะถูกนำมาใช้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอติดตามกันในช่วงวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ
ครับ
ค่ะ